ครับวันนี้เราจะเป็นการสาธิตการใช้โปรแกรมที่เรียกว่า BEAST นะครับเพื่อเออจะทำ tree ที่ระบุเวลาได้หรือที่เรียกว่า Time Calibrated Tree หรือเอ่อ Chronogram นั่นเองครับ ซึ่งองค์ประกอบที่ต้องมีนะครับก็คือตัวไฟล์ตัวนี้นะครับที่เป็น Nexus นะครับ .nexus นะฮะเดี๋ยวจะให้ดูว่าไฟล์ Nexus หน้าตาเป็นยังไงนะครับ ถ้าเรามีตัว text editor สักตัวดีๆ ก็อันนี้นะครับ อันนี้ก็คือไฟล์ Texas เอ่อ Nexus นะครับ จะมีชื่อ species แล้วก็ sequence ตรงนี้นะครับ อันนี้ถ้าเรามี text editor ก็จะช่วยให้เห็นง่ายขึ้นนะนี่ Nexus Nexus file นะครับ ข้อมูล ดี เอ็น เอ ของเราอยู่ใน Nexus file โปรแกรมที่ใช้รันนะครับ จะมีอยู่หลายตัวอยู่นะครับ ตัวหลักคือตัวนี้ครับ BEAST สองจุดเจ็ดจุดเจ็ด นะครับ เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้นะครับ ว่าไปโหลดที่ไหนนะครับ BEAST ก็จะมีโปรแกรมหลักคือ BEAST กับ Beauty นะครับ Beauty and the Beast นะครับสองตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวที่จะใช้ดูภาพก็คือตัวโปรแกรม FigTree นะครับ ตัวนี้ FigTree หนึ่งจุดสี่จุดสี่ นะครับ แล้วก็สุดท้ายไว้ดูผลว่ามันรันโอเคไหมนะครับ จะใช้โปรแกรมที่เรียกว่า Tracer ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวโปรแกรมทั้งหมดจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ดาวน์โหลดนะครับ อ่ะโอเค เมื่อพร้อมแล้วนะครับ เราจะเริ่มจากการเตรียมไฟล์ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ คือการใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Beauty นะครับ เพื่อเป็นการเตรียมไฟล์นะครับ Beauty เนี่ยคือมีหน้าที่เพื่อเตรียมไฟล์ไปใช้ในโปรแกรม BEAST เท่านั้นนะครับ มันก็จะกด Beauty ขึ้นมานะครับ โอเค ใช้เวลาสักครู่หนึ่งอ่า นี่คือ Beauty นะ ขออนุญาตปิดอันนี้ไปก่อนนะครับ โอเค Beauty นะครับ อันนี้เป็นหน้าตาปกตินะครับ ก็จะมีเยอะแยะเลยเต็มไปหมดเลยนะครับ เราก็เริ่มจากการที่ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ import alignment เข้ามานะครับ เพื่อที่จะนำ alignment เข้ามานะครับ ก็คือตัว Nexus ตัวนี้นะครับ ก็คลิก open โอ้มาไหมอ่า open นะครับ พอ open ปุ๊บก็จะมาครับ ชื่อทาวีดนะฮะ อันนี้เป็นพืชในกลุ่ม Asteraceae นะครับ มีแปด taxa เอ่อมี sequence ทั้งหมด หกร้อยแปดสิบแปด sequence นะครับ เอ่อ base pair เป็น nucleotide นะครับ size model ตัวนี้เอ่อ Cox model แล้วก็ tree ตรงนี้นะครับ อันนี้เนื่องจากว่าเราใช้แค่หนึ่ง locus นะครับหนึ่ง marker เราก็จะไม่ได้มีการแบ่ง partition นะครับ เราสามารถแบ่ง partition ได้นะครับ ถ้าเราต้องการนะครับ แต่ว่าอันนี้เพื่อความง่ายเราจะเอาสอนให้ใช้เป็นก่อนวันนี้ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจเรื่อง partition เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ทีนี้อันนี้ก็คือเป็นแท็บที่จะใช้ ระบุ รายละเอียดในการวิเคราะห์ต่างๆครับ Tip date ใช้ในกรณีไหนกรณีที่เราทราบว่าแต่ละทิปเนี่ยอายุเท่าไหร่นะครับ เช่นสปีชีส์นี้ตายไปแล้วเมื่อกี่ปีที่แล้ว หรืออันนี้จะเหมาะกับอะไรครับ เหมาะกับกรณีที่เรามีเชื้อแบคทีเรียไวรัสที่เราทราบวันที่เราเก็บมารู้วันที่นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่ยังมีชีวิตอยู่ปัจจุบันเนี่ยเราไม่รู้ว่าทุกตัวนี้ยังมีชีวิตอยู่ดังนั้นเราจะไม่มี tip date นะครับอันนี้เราจะไม่ได้ใช้ นะครับ อ่าตัว size model ตรงนี้นะครับเรา เลือกได้ สี่ แบบนะครับ เป็น Jukes Cantor เอช เค วาย ที เอ็น แล้วก็ จี ที อาร์ นะครับ พวก G จี ซี จะง่ายสุดนะครับ จะเป็นโมเดลที่ทุก rate เท่ากัน เอช เค วาย ก็จะซับซ้อนขึ้นมา แล้วก็ จี ที อาร์ ซับซ้อนที่สุดนะครับ วันนี้เนี่ยเนื่องจากคือถ้าเกิดเราเราก็ไปทำโมเดล testing ก่อนได้ว่าอันไหนเหมาะสมกับข้อมูลเรานะครับ แต่ว่าเพื่อความง่ายและความเร็วเราจะรัน เจ ซี หกสิบเก้า ก่อนนะครับในวันนี้นะครับ อ่ะทีนี้ clock model นะครับ clock model เนี่ยหลักๆเนี่ยมันจะมี clock ได้ สาม แบบก็คือเป็น strict clock random local clock แล้วก็ optimized relaxed clock นะครับเนาะซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดดูในเลคเชอร์ก็ได้นะครับ แต่หลักๆเลย strict clock ก็คือว่าทุก อ่าเดี๋ยวเขียนอธิบายให้ดูนิดนึง นะครับ อ่ะ ถ้าเป็น strict clock โอ้ยเปลี่ยนสีเห็นไหม อ่ะ ถ้าเป็น strict clock ใช่ไหมครับ strict clock ก็แปลว่า ทุก ทุก branch เนี่ย ใช้ clock เดียวกัน อ่าทุก branch ใช้ clock เดียวกันหมดเลยนะครับ เห็นไหมเอ่ย เดียวกัน เนาะ ใช้ clock เดียวกัน แต่ถ้าเกิดเป็น relax clock ฮะเป็น relax clock ก็คือแปลว่าแต่ละ branch มีอัตรา ของตัวเอง นะครับ ไม่จำเป็นต้องรอชาวบ้านเขาเนอะ รออัตราของตัวเองได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็เลือกใช้ตามความเหมาะสมของงานเรา นะครับเนาะ โอเคนะครับ อันนี้เราจะเริ่มจาก strict clock ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครรู้ว่าควรจะวิวัฒนาการด้วยความเร็วเท่าไหร่เนี่ย ก็สามารถกำหนดตรงนี้ได้นะครับ หรือกำหนดละเอียดเพิ่มเติมได้ แต่ว่านี้เราสมมติเราไม่รู้อะไรเลยนะครับ เราก็ปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ Prior นะครับ อันนี้สามารถเลือกได้หลายอย่างนะครับ อันที่ง่ายสุดก็คือ U model คือมี branch ใหม่เพิ่มอย่างเดียว ยังไม่มีอย่างอื่นนะครับ ถ้าใครจะเลือกอย่างอื่นเนี่ยก็อยากให้ทราบก่อนว่าเราเลือกอย่างอื่นเพราะอะไร นะครับ หรือถ้าเกิดจะลองเล่นดูก็ได้ครับ แต่เราเเเราลองใช้ calibrated U model นะครับ ก็คือเป็น U model ที่ปรับได้นิดหน่อยนะครับ แล้วอันนี้ birth rate เราก็ทุกอันครับ เราสามารถกดตรงนี้ลงมาได้เพื่อ กำหนดรายละเอียดได้หมดเลยอันนี้เป็นการกำหนด prior กำหนดค่าเบื้องต้นให้กับ Bayesian analysis นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราไม่ทราบอะไรเลยเนี่ย uniform ก็ safe นะครับ uniform คือเราไม่ทราบอะไรก็ปล่อยมันโล่งๆให้มันคำนวณให้เรานะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะเพิ่ม prior อย่างหนึ่งก็คือนะครับเราจะเพิ่ม M R C A prior ตัวนี้นะครับ M R C A ย่อมาจาก uh, most recent common ancestor คือเราอยากเรามีข้อมูลบางอย่างว่าบางกลุ่มเนี่ยมีบรรพบุรุษร่วมกันณจุดนี้นะครับณเวลาอายุเท่าไหร่เราก็คลิกตรงนี้นะครับแล้วก็กดโอเคไป ทีนี้เขาก็จะให้เราสร้าง taxon label ก็คือ taxon set ก็คือว่าผมก็คือกลุ่มของ species อันนี้ผมมีกลุ่มของ genus เอ่อ Dubautia นะครับ ตัว Dubautia ตัวนี้นะครับ เราก็เลือก Dubautia ทั้งหมด แล้วก็ย้ายไปอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นเซตเดียวกันนะครับ คือเรามีข้อมูลเบื้องต้นว่า genus Dubautia เนี่ยพบเฉพาะในรัฐฮาวาย ซึ่งฮาวายเนี่ยโผล่พ้นน้ำมาไม่เกิน ห้า ล้านปี ดังนั้นเนี่ยเราจะเซตว่าพวกนี้มีบรรพบุรุษร่วมกันที่ ห้า ล้านปีนะครับ อ่ะ กดโอเคไปนะครับ ทีนี้เราก็บอกว่าไอ้กลุ่มนี้ขอให้เป็น monophyletic เนาะ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ prior เราเลือกง่ายสุดเลยเลือกเป็น uniform นะครับ เป็น uniform prior แล้วก็บอกว่าอ่ะอายุน้อยที่สุดที่เขาเป็นไปได้เนี่ย อันนี้น่าจะ ห้า ล้านปี แล้วก็อายุมากสุดน่าจะ สิบ ล้านปี อย่างเงี้ยก็คือมันจะอยู่ไม่ห้ามไม่เกินนี้ ไม่ให้เกิน ห้าถึงสิบ ล้านปีนะครับ อันนี้คือเป็นการกำหนดแบบง่ายๆนะครับ คือทุกตั้งแต่ ห้าถึงสิบ ล้านปีเป็นไปได้หมด หรือถ้าเกิดเราบอกว่าเฮ้ยมันไม่น่าใช่เลยให้มันเป็น ห้า ล้านปีเป็นหลัก เราก็บอกว่าให้เป็นเป็น normal เนอะเปลี่ยนเป็น normal แล้วก็ ห้า ล้านปีนะครับ ตอนนี้ ห้า ล้านปีก็จะเป็นความน่าจะเป็นสูงสุด แล้วก็น้อยลงไปเรื่อยๆ เมื่อมันห่างจาก ห้า ล้านปีไปนะครับ เดี๋ยวเราลองกำหนดเป็น normal ก่อนละกันเนาะนะครับ มีอีกอันนึงที่เขาใช้บ่อยนะครับ ให้ดูคือ log normal นะครับ มันก็จะชนฝาข้างหนึ่งนะครับอีกข้างนึงก็ย้วยไป เราบอกว่ามีใน real space นะครับ เราว่ามีใน real space เราขอสัก ห้า คือให้มันค่าเฉลี่ยประมาณ ห้า นะครับ ก็อยู่แถวๆนี้ แล้วข้างหลังมันชนศูนย์เลยนะครับ อันนี้ก็จะงงๆนิดนึง แต่ว่าเราสามารถปรับ scaling ได้นะครับ ว่าอย่างเงี้ยจะเห็นเลยว่ามันย้วยไปถึง สามสิบสองจุดห้า เลยนะ ถ้าเกิดเราปรับอันนี้ลดลงมานะครับ มันก็จะแคบลงมา ยิ่งเราแคบเนี่ย มันก็จะมีความเข้าใกล้เข้าใกล้ normal มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือจะย้วยได้ไปถึง สิบสี่ นะครับ แต่วันนี้เอาเอาความง่ายละกัน เราจะใช้ normal distribution ธรรมดานะครับ ก็คืออันเนี้ยเป็นการกำหนดว่าอันเนี้ยเราอยากให้อายุของกลุ่ม Dubautia เนี่ยอายุเท่าไหร่นะครับ โดยเฉลี่ย ห้า แต่ก็มีความเป็นไปได้ว่ามันจะถึง สองถึงเจ็ดจุดห้า นะครับเนาะอันนี้คือการกำหนด prior ซึ่งอันเนี้ยจะงงนิดนึง แล้วก็จะต้องอาศัยการปรับไปปรับมานิดหน่อยนะครับ ต้องอาศัยความคุ้นชินกับโปรแกรม แล้วก็ลองเล่นดูแล้วก็รู้จักระบบเรานะครับ แล้วก็สุดท้ายครับเรามาดู เอ็ม ซี เอ็ม ซี นะนี่คือการรันขั้นตอนการรัน อันนี้เขากำหนด default ไว้ศูนย์กี่ตัวครับ สี่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้ สิบ ล้าน generation เพื่อสาธิตนะครับ จริงๆ เราควรแล้วแต่งานและยิ่งข้อมูลเยอะควรรันยาวขึ้นนะครับ อันนี้ผมขอรันแค่ หนึ่งแสน generation นะครับ เพื่อความเร็วนะครับเนาะแล้วก็ trace log เรากำหนดทุกๆ เราจะเก็บข้อมูลทุกๆ พัน นะครับเนาะแล้วก็ screen log ทุกๆ พัน เหมือนกันนะครับ แล้วก็ tree อันนี้ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยนะครับอันเนาะอันนี้ก็เป็นการกำหนดว่าจะให้รันยังไงนะครับ เป็นการตัวตัว Markov Chain Monte Carlo นะ เอ็ม ซี เอ็ม ซี นะครับนี่คือคือรายละเอียดนะต้องมันจะเห็นว่ามันจะปรับอะไรได้เยอะมากเลยนะครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ เรามาที่ไฟล์แล้วเราก็จะเซฟสิ่งที่เราทำไปนะครับอ่ะอุ้ยหายไปไหนอ่ะเซฟแล้วก็ตั้งชื่อได้เลยว่า อันนี้เป็นข้อมูล tau e แต่ว่าเราอาจจะตั้งไว้ว่า อันนี้เป็น strict clock นะฮะจะได้แยกได้นะครับ เป็น strict clock เนาะแล้วก็เซฟนะครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้พอเซฟแล้วยังไงต่อครับ เรามาที่โปรแกรม BEAST ครับ โปรแกรม BEAST เนี่ยเราเขาก็จะให้เราเลือกไฟล์ได้นะว่าจะเอาไฟล์มาจากไหนนะครับ แล้วก็เอาไฟล์ที่เราเซตเมื่อกี้นะครับ มาเนาะโอเค แล้วก็เราก็ทำการรันได้เลยครับปื๊ดอันนี้คือ เอ็ม ซี เอ็ม ซี นะครับ มันก็จะไหลๆไปนะครับเนาะก็คืออันนี้ก็คือจะคำนวณ posterior ไปได้จะเห็นว่า posterior มันเริ่มจากลบ ห้าพัน แล้วก็ไต่มาเป็นลบ สองพันหกร้อย ดีขึ้นเรื่อยๆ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 นะครับ แล้วก็จะเริ่มแบบไม่ค่อยขยับมากแล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยได้ที่ลบ สองพันหกร้อย นะครับ แล้วค่าต่างๆที่เขาคำนวณได้มาเนี่ยก็จะมีค่าที่บอกเฮ้ย try ลองเปลี่ยนเดี๋ยวเรา ถ้าเราอยากเปลี่ยนเนี่ยเราค่อยว่ากันนะครับ ตัวที่จะเช็คว่าอันเนี้ยดีหรือไม่ดีเนี่ยนะครับ จะคือโปรแกรม Tracer นั่นเองนะครับ ตอนนี้สิ่งที่เรารันนะครับ มันจะมาอยู่ในโฟลเดอร์ที่เรามีไฟล์อยู่แล้ว จะมีตัว tree ที่ได้ออกมานะครับ แล้วก็ตัว log ไฟล์นะครับ แล้วก็ตัวไฟล์ตั้งต้น แล้วก็อันนี้เป็นระหว่างทางที่เขาเก็บข้อมูลไว้นะครับ เราจะดูผลการรันก่อนโดยการใช้ Tracer นะครับอ่ะ Tracer อยู่นี่นะครับ เปิด Tracer มาปุ๊บนะครับ เปิด Tracer มาก็จะเป็นหน้าเปล่าๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็สามารถดึง trace file trace file คือดูว่าไอตัวไอตัวนี้ครับมันโอเคแล้วหรือยังนะครับ ตัวการวิเคราะห์เนี่ยมันโอเคแล้วใช่ไหมนะครับอ่ะลืมปิดไปอ่ะงั้นเราก็บวกตรงนี้ขึ้นมาครับนะครับ แล้วก็เอาตัวที่เป็น dot log นะครับ ตัวที่เป็น dot log เข้าไปนะครับ กด dot log แล้วก็ open อ่าก็จะได้ค่าออกมาต่างๆ ค่าที่มันประเมินทั้งหมดในโปรแกรมในในการวิเคราะห์ของ BEAST นะครับ อ่าอันหนึ่งที่เราจะดูได้ว่ามันโอเคหรือยังนะครับ คือดูได้ สอง อย่างคือจุดแรกครับ ดูที่ค่านี้ครับ ดูที่ค่า E S S ตรงนี้นะครับ มันขึ้นสีแดงอยู่แสดงว่ายังไม่โอเคครับ เราต้องการ D S S มากกว่า สองร้อย นะครับ อันนี้เป็นตัวเลขกลมๆนะตอนนี้ยังไม่ถึงเลย เพราะว่าเราแบบเอาเร็วๆนะครับเนาะแล้วก็อีกอันนึงเราเช็คได้ก็คือตัวที่เป็น M R C A age ตรงนี้นะครับ มันประเมินอายุให้เราของกลุ่มดูบอเชียเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดห้าห้า ล้านปี ซึ่งก็ใกล้เคียงที่เราตั้งใจไว้นะครับ แต่ว่า E A S ยังไม่ดีนะครับ อีกตัวหนึ่งที่เราเช็คได้ว่าโอเคไหมคือตัวนี้ครับ ให้มาดูที่ trace นะครับ trace เนี่ย ถ้ามันดีเนี่ย มันต้องเริ่มนิ่งนะครับ มันจะต้องนิ่ง นิ่งแบบเป็นเส้นตรงเลย อันนี้มันยังแบบแกว่ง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 อยู่ค่อนข้างมากนะครับ งั้นถือว่าไม่โอเคนะครับ ยังต้องรอให้มันนิ่งกว่านี้นะครับ อันนี้คือการประเมินนะว่ามันโอเคแล้วหรือยังนะครับ งั้นอันนี้เราประเมินแล้วมันไม่โอเคเราก็ปิดไปก่อนนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากแก้ไขล่ะให้มันดีขึ้นนะครับ เรามาดูตรงนี้เขาก็บอกว่าอ่ะลองปรับอันนี้ดูโน่นนั่นนี่นะครับเช่นบอกว่าตัวนี้ stretch operator นะครับ ตัวการยืด tree นะครับ ตอนนี้มันเริ่ม ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด เขาบอกให้ลองปรับ scale factor เป็น ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์หก นะครับอ่ะทีนี้จะปรับที่ไหนนะครับ เรากลับมาที่ beauty ได้นะครับ ไม่เห็นมี operator เลยครับ เราไปที่ view ครับ แล้วบอกว่า show operator panel อ่ะ ตรงนี้นะฮะ view แล้วก็ show operator panel ตรงนี้นะครับโหเพียบเลยครับคราวนี้ขึ้นมาเพียบเลย เมื่อกี้เขาบอกให้แก้อะไรครับ ให้แก้ stretch operator panel นะครับ stretch operator อยู่ตรงไหน tree stretch อ่ะตรงนี้นะครับ พอเราคลิกลูกศรลงมาครับ มันจะมีอะไร scale factor ตอนนี้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เขาบอกให้แก้เป็นเท่าไหร่ครับ ให้แก้เป็น ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์หก ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์หก นะครับ โอเค แก้ตรงนี้นะครับ แล้วก็แก้อะไรอีก แก้ scale operator kernel scale operator นะครับ อยู่ไหนเอ่ย บางทีมันจะหายากนิดนึงนะครับ kernel scale operator เออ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 นะฮะ kernel Bactrian scale operator Bactrian scale operator นะครับ อ่า Bactrian scale operator นะครับ บอกว่าให้ปรับ scale factor ให้ปรับ scale factor เป็นอะไรครับ scale factor เป็น ศูนย์จุดศูนย์สองหนึ่ง นะครับ จะเห็นว่ามันปรับได้เยอะมาก ทุกคนมันแบบมันเยอะจริงๆนะครับ ลองปรับอะไรอีกครับ ปรับ node operator node operator ปรับเป็น สองจุดหกสามหนึ่ง นะครับ สองจุดหกสามหนึ่ง อันนี้เป็นเมื่อกี้ node operator ไปแล้ว อะไรอีกคราวนี้ อันนี้เป็น อ่ะเมื่อกี้ scale operator อันนี้ node operator node operator โอเคครับ ขอ scale factor เป็นเท่านี้นะครับ แล้วก็ size อันนี้เปลี่ยน size เป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้าสอง เปลี่ยนไซส์ของอะไรเอ่ย เปลี่ยนไซส์ของ subtree slice นะครับ อ่ะ อยู่ตรงไหนเอ่ย เราตามหากัน subtree slice อ่ะ subtree slice ตรงนี้ครับ เปลี่ยนไซส์เป็นเท่านี้นะครับ คือพวกนี้มันเป็นรายละเอียด detail เล็กๆของแต่ละส่วนนะครับ เราก็มาลองปรับดูนะพอเราทำเสร็จแล้วปุ๊บ เราสามารถเซฟทับอันเดิมได้เลยนะครับ เซฟทับปุ๊บ ทีนี้พอเราจะรันใหม่ทำไงครับ เราปิดอันเดิมไปก่อนนะครับ แล้วก็เรากด run BEAST ขึ้นมาใหม่นะครับ กดโปรแกรม BEAST ขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ แต่อย่าเพิ่งรันนะนะครับ เลือกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็ทีนี้เนี่ย อันนี้มันจะมีว่า write only new log file ถ้ามันชื่อซ้ำเดิมเนี่ยมันจะไม่ได้นะ ถ้าเกิดเราไม่อยากเก็บผลเก่าแล้วเนี่ย เราก็สามารถนะครับ overwrite log file ได้คือ write ซับทับของเก่าไปนะครับ แล้วเราค่อยรัน อ่า ก็ยังจะโดนตำหนิอีกว่าให้ทำนู่นทำนี่เนาะ แล้วก็ log ไอ้ likelihood ก็ประมาณเดิมนะครับ ทีนี้เรามาเช็คอะไรดี มาเช็คที่ Tracer นะครับเดี๋ยวขอเปิดด้วยวิธีนี้นะเช็คที่ Tracer อ่ะเราลองโหลดไฟล์ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ตัวที่ทำเมื่อกี้เลยทำใหม่นะครับ อ่ะก็ E S S ประมาณเดิมนะครับ ไม่ได้เพิ่มดีมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ Trace ก็เป็นคล้ายๆเดิมนะครับงั้นการที่ปรับตามที่มันบอกเนี่ยอาจจะไม่ได้ผลดีเสมอไป งั้นแสดงว่าการที่เราใช้ strict clock หรืออะไรเนี่ยอาจจะยังไม่ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ งั้นเราอาจจะลองเปลี่ยนไปใช้อีกแบบหนึ่งนะครับ เราอาจจะลองเปลี่ยน clock model ไปเป็นเอ่อ optimize relax clock ดูนะครับเนาะซึ่งอันนี้เป็นทำให้แต่ละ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  clock เอ่อแต่ละก้านเนี่ยใช้เอ่อ clock คนละตัวการใช้อัตราการเปลี่ยนแปลงไม่เท่ากัน ถ้าใครอยากดูรายละเอียดกด E ตรงนี้ก็จะมีเพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้เราไม่เป็นไรเนาะเราก็ เอ็ม ซี เอ็ม ซี เหมือนเดิม operator นะครับอ่า prior เหมือนเดิมนะค้างไว้เหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมด ทีนี้ก็จะมีตัว โอ ซี อาร์ โอ อาร์ ซี Optimal Relax Clock ขึ้นมาให้เราปรับนะครับ ถ้าใครไม่แน่ใจว่าปรับอะไรก็ทิ้งไว้อย่างนี้นะครับเนาะเมื่อเราทำเสร็จแล้วครับ อันนี้เพื่อให้มันไม่ซ้ำไฟล์เดิมเรากด save as ครับ save as เราก็อาจจะตั้งชื่อใหม่ว่าเป็นอันนี้เป็น optimize relax clock O R C นะครับ แล้วก็ save นะครับ ทีนี้ BEAST อันเก่ารันเสร็จแล้วต้องปิดนะครับ เพื่อจะรันใหม่ต้องเปิดเปิดโปรแกรมขึ้นมาใหม่นะครับเปิด BEAST ขึ้นมา แล้วก็ choose file นะครับ O R C อันนี้เราใช้ new file new log file ได้เพราะว่าเป็นไฟล์ชื่อใหม่นะครับ กด run ครับ จะเห็นว่าถ้าใครจำได้เมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้มันลบ สองพัน สองพันหกเนอะตอนนี้ลบลบ สองพันสอง แล้ว แสดงว่าดีขึ้นพอสมควรนะครับ ก็มีการบอกให้เราปรับนู่นนี่นิดหน่อยนะครับ จะเชื่อหรือไม่เชื่อมันก็แล้วแต่เรานะครับ เนาะ เรามาดูผลการรันดีกว่านะครับ ดู Tracer นะครับ เราก็บวก Tracer เข้าไปใหม่นะครับ เราก็นี่เอา R O C log O R C log มาดูนะครับ เป็นไงฮะ ก็ E S ประมาณเดิมนะครับ เก้าสิบเอ็ด เหมือนเดิมยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าค่า posterior ดีขึ้น likelihood ดีขึ้นนะครับ จากอันเดิมนะอยู่ที่ประมาณ สองพันสอง แต่ว่า trace เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ต่างกันมาก แค่ว่าค่าค่า likelihood ดีขึ้น ก็แสดงว่าเนี้ยอาจจะดีกว่าเมื่อกี้สักนิดหนึ่งนะครับ โดยไอเดียเนี่ยเราอยากให้ E S S เนี่ยอยู่ ร้อยถึงสองร้อย หรือ สองร้อย กว่าๆอีกไปได้ยิ่งดีนะครับ อันนี้มันมีข้อจำกัดเพราะว่าเรารันสั้นแล้วก็ข้อมูลเราค่อนข้างน้อยนะครับ แต่อันนี้เป็นการสาธิตให้ดูก่อนว่าทำอย่างเงี้ยได้ยังไงบ้าง สุดท้ายถ้าเกิดเราพอใจกับผลและสมมุติว่าพอใจนะต้องสมมุติว่าพอใจ เราก็จะมีไฟล์ชื่อว่า .trees ตรงนี้นะครับ เราก็กดปุ๊บ มันก็จะเปิดใน FigTree ให้เลยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะโชว์เป็น time calibrated tree นะครับ Dubautia อยู่ด้วยกันนะ ผมขอเพิ่ม size ของ tip label นิดนึงจะได้มองเห็นนะครับ อ่ะ นี่ Dubautia อยู่ด้วยกันเนาะ แล้วก็อยากดู time scale ครับ คลิกที่ scale axis นะครับ ตอนนี้ก็จะโชว์ ศูนย์ ถึง หนึ่งจุดห้า นะครับ เดี๋ยว อันนี้คือตัวที่เป็น strict clock นะครับ ขอ font size ใหญ่ๆนิดนึง อาจจะได้เห็นนะครับ แล้วเราก็ อันนี้แต่ว่าอดีตเนี่ยมันเริ่มตรงนี้ใช่ไหมนี่ปัจจุบันต้องเป็นศูนย์อยู่ตรงนี้ ดังนั้นเราจะโชว์เป็น reverse axis ครับ เนาะ กลายเป็นว่าตรงนี้นะครับ มัน มันบอกว่าบรรพบุรุษแค่อายุ ศูนย์จุดเจ็ด กว่าๆเองนะฮะ ซึ่งไม่ตรงกับที่เราอยากได้ไว้เนาะ มันก็แปลกๆนิดนึง งั้นเราลองดู tree กันหนึ่งครับ ลองลง tree ที่มาจาก O R C นะครับ อ่า O R C เราลองทำ scale axis ดู reverse axis มันไม่ยอมโชว์ grid ให้เราทุกคน ทำไม เนาะ อ่ะ อันนี้ก็จะเห็นว่าตัว Dubautia เนี่ยครับ เอ๊ะ มัน tip label นิดนึง บรรพบุรุษอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ว่าลบหนึ่งกว่าๆก็ยังไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอันเนี้ย การทำพวกนี้ครับ มันเหมือนเราต้องค่อยๆปรับไปเรื่อยๆแล้วค่อยๆปรับพารามิเตอร์เข้าไปให้ตรงกับสิ่งที่เราอยากได้ที่สุดเราก็ต้องคอยพิจารณาว่ามันมันถูกต้องตามที่ เรา คิดไว้ไหมนะครับเนาะก็ก็คือต้องมีการปรับเรื่อยๆเลย เพราะงั้นอันนี้อาจจะเป็นโจทย์ยากนิดนึงสำหรับทุกคนเนาะแต่ว่า ยังไงก็ลองดูนะครับอ่ะให้อ่านเพิ่มอีกอันหนึ่ง node label นะครับ show node age ก็จะพบว่าอันนี้ node age ของ genus อยู่ที่ลบ หนึ่งจุดสี่สี่ นะครับ ซึ่งอันเนี้ยยังประมาณผิด เพราะเราเราต้องการให้ node เนี้ยอยู่ที่ประมาณ ห้า ล้านปีนะครับ อันนี้ก็นี้ผิดไปเยอะเลย เพราะงั้นอันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับ ก็ให้ทุกคนใช้โปรแกรมเป็นก่อนแล้ว ส่วนที่เหลือเนี่ยจะปรับอะไรไปยังไงเนี่ยอาจจะต้องไป อ่านตัวอย่างจาก paper อื่นๆนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนการใช้เบื้องต้นของ Beauty กับ The Beast นะครับ